คำเตือน การใช้ยาสมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับคนล่าภัย Channel นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะนำพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับสมุนไพรดีๆ หรือว่าไม้ดอกไม้ประดับ เป็นว่านมงคล นิยมปลูกกันตามบ้านเรือนนะครับท่านผู้ชม นั่นก็คือ ต้นว่านนะครับ พญาสีทิศนะครับ ดอกสวยงดงามนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ เป็นไม้สิริมงคลแก่บ้านเรือนนะครับ ชอบปลูก ในทางทิศเหนือของบ้านนะครับสำหรับคนที่กำลังขึ้นบ้านใหม่นะครับ ปลูกไว้เสริมบารมี เสริมบุญเสริมบารมีนะครับ ช่วยเสริมบุญเสริมบารมีนะครับนำโชคลาภให้กับ เข้ากับบ้านเรือนนะครับสำหรับใครที่ขึ้นบ้านใหม่นะครับ นิยมเอานำไปปลูกนะครับ เพื่อเป็นว่านมงคลนะครับ ปกป้องคุ้มภัยนะครับ ปกปักรักษา บ้านเรือนนะครับ ครับแล้วก็คุณประโยชน์นะครับ หรือว่า สรรพคุณนะครับของเขานะครับก็มีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เรานำส่วนหัวนะครับไปบดหรือว่าไป ตำนะครับ เพื่อจะนำมาเป็นยาประคบนะครับ เอาไปประคบแผลสดแผลเปื่อยนะครับ หรือว่าแผลจากเป็นฝีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เขาจะมีสรรพคุณเป็นยาเย็นนะครับ ดีเยี่ยมนะครับ ท่านผู้ชม เป็นผื่นแดงต่างๆนะครับ เขาจะช่วยได้ดีนะครับ สรรพคุณดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ยังรักษานะครับ ฝีประเภทต่างๆ เช่น ฝีมะม่วงนะครับ ลำมะลอกนะครับ ฝีหัวเดือยนะครับ แล้วก็ฝีมะตอยนะครับ ฝีประคำร้อยนะครับ นำมาตำผสมกับ สี่สิบ ดีกรีนะครับ หรือว่าเหล้านะครับ แล้วนำไปพอกบริเวณที่เป็นฝีนะครับ ดีเยี่ยมนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ว่านสี่ทิศนะครับ ตามความเชื่อนะครับตั้งแต่โบราณนะครับ จะเปรียบเสมือนนะครับกับต้นไม้เสี่ยงทายนะครับหากผู้เลี้ยงว่านสี่ทิศสามารถปลูกให้ว่านออกดอกพร้อมกันทั้งสี่ดอกได้นั้นเชื่อว่าจะทำให้ผู้เลี้ยงมีโชคลาภนะครับ แล้วก็ในช่วงที่ ว่านกำลังออกดอกนะครับทั้งสี่อยู่นั้นผู้เลี้ยงว่านสี่ทิศจะคิดการใดจะประสบความสำเร็จสมดังความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ แต่หากว่าว่านสี่ทิศ ที่เลี้ยงอยู่ออกดอก ไม่ถึงหรือว่าจะออกประมาณ สองถึงสาม ดอกนะครับจะเป็นเหมือน ลางบอกเหตุนะครับที่จะมีสิ่งไม่ดีนะครับ เกิดแก่ผู้เลี้ยงนะครับดวงชะตากำลังจะตกนะครับซึ่งไม่เป็นผลดีต่อบ้านเรือนนะครับ ครับนี่ก็คือสรรพคุณนะครับของว่าน พญาสีทิศนะครับ สรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของเขานะครับ มีหลากหลายเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาเติมรักเติมแรงนะครับให้กับ คนล่าภัย Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่า เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคน ล่าภัย Channel นะครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ